อะไรปลาแตงอะไรแตงไทยญี่ปุ่นเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปหาน้องหนวด น้องหนวดหาหนวดยาวๆหน่อยว่ามีไหมเหยื่อเหยื่อยาวๆดูครับเด็กนักเรียนครับไม่เหมือนเด็กนักเรียนครับพกน้ำขวดใหญ่ไปครับดูว่าจะหมดตอนไหน ต้องเตรียมตัวนะครับเว้น หมวกผ้าบับปลอกแขน กระเป๋าน้อยๆมาเลยครับตัวแรกครับ เมียบอกว่าวันนี้ใช้สีเขียวนะครับ นี่ครับ ตัวแรกครับนับหนึ่งนะครับไซส์สวยครับ ไซส์งามครับ นี่ครับตัวแรกครับ ไซส์สวยเลยครับ ดูหนวดเขา นะครับ มาเลยครับตัวที่สองครับ เมียบอกว่าสีเขียวครับวันนี้ นี่ครับตัวที่สอง อ่าตัวที่สองมาเลยนะครับ ไซส์สวยครับ ปลดเลยครับ สองหนวดแล้วครับสองหนวด วันนี้หิ้วกระเป๋านักเรียนนะครับน้ำอุปกรณ์เต็มเพียบครับขนมปัง เอ็มร้อยสปอนเซอร์เต็มเลยครับ จัดน้ำเกลือแร่เต็มที่เลยครับ เอาอีกนะครับนี่ว่าสีเขียวครับ นี่ครับติดเดียวครับ เมียให้สีเขียวมาครับวันนี้เมียบอกว่าต้องสีเขียวนะครับวันนี้ จัดสีเขียว นี่ครับหนวดที่สามมาแล้วครับ หนวดที่สามมาแล้วครับ อ่าไม่บอกสีเขียวนะครับ นี่ครับหนวดที่สามครับ ไซส์สวยเลยครับวันนี้ นะครับหนวดที่สาม ลองรีบก่อนนะครับกำลังเข้าฝูง พี่แว่น ตรงนี้เพื่อน เขาบอกตกหมึกต้องเชื่อเมียด้วยครับ เอาอีกแล้วครับตัวที่สี่ครับมาแล้วครับ โอ้ยมาเข้าหินเลยตัวนี้ตัวใหญ่ มาเข้าหินเลยว่ะกบหินเลย ตีเกือบถึงพื้นนะกบหินเลยตัวนี้ นี่ครับจากครั้งที่แล้วครับ จัดน้ำมาสองขวดเล็กไม่พอครับ ครั้งนี้ก็ครับ ขวดโตมาด้วยครับ มาข้างฝั่งอย่าลืมนะครับ ติดตัวไว้ครับขนม อ่าน้ำ ด้านหน้าก็มีอีกครับ เดี๋ยวผมดูอุปกรณ์ก่อนครับ นี่ครับขนม นี่ ขนมปัง ขาดไม่ได้นะครับพวกขนมปัง น้ำเกลือแร่ อุปกรณ์ สายหน้าไว้ต่อสายครับเมื่อกี้ปลาเก๋าพาลากเข้ารูแล้วครับปุ้ง โอ้มาต่อสายก่อนครับนี่ครับ มีสำรองด้วยนะครับ เขียว เสียดายครับลมแรงนี่นะครับตียาก สายโค้งฟังเสียงครับ ลมแรงครับ สวัสดีครับนี่ครับพักเที่ยงก่อนครับ กินขนมครับ ตกปลาอย่าลืมนะครับ พกขนม น้ำน้ำสำคัญครับวันก่อนผมมาสองขวดยังไม่พอครับขนม นี่นั่งที่ร่มก่อนครับ เพื่อนยังตก เราต้องพักก่อน เกลือแร่มาด้วย ใช้เกลือแร่แล้วครับวันนี้ นี่ครับ กินขนมปังกันครับพักเที่ยงก่อนครับ ลองหมึก ลองหมึกสี่หน่วยก่อนครับ โอ้ยหนึ่งตัว ขอพักเที่ยงก่อนครับ ตัวที่สี่ครับ มาเลยครับมาเลยครับ
อะไรตัวที่สี่แล้วว่า
กว่าจะได้ครับ อย่าไปเกะผมไหม มีลักด้วยครับมีลัก มีลักแกะกุ้งแล้ววะ ลายกาด แต่น่าประมาณเพื่อนข้องมันขึ้นมา ตาเก่าไพ่โกเต้
เพราะว่าตอนนี้ ได้อยู่ เราดูดูดูน้ำ เขาน่าจะหน่อย เพราะว่าน้ำน้ำลงที่เรากลับวันก่อนนะ พอได้อยู่
เอาตัวใหญ่นั่นขึ้น ผมว่าใหญ่ ขอเติม อันนี้ตัวเดียวขอเติมนะ ไม่เติมแล้วเดี๋ยวเติมแล้ว ห้าครับ นี่ครับ ห้ามาแล้วครับ ครับ
ขึ้นข้างบนง่ายกว่า
ไปข้างบน
เออนั่นแหละขึ้นข้างบนนั่นแหละ
ลงน้อย เล่นมันลงหลุมเดิมแล้ว ตัวที่หกตัวที่หก นี่ครับตัวที่หกครับตัวที่หก อ่าพ้นน้ำแล้วครับ ใส่โอเคนะครับ ตัวที่หก สวยด้วย มาแล้วครับตัวที่แปดตัวที่แปดครับ มาแล้วครับตัวที่แปด สวยเลยครับสวยแล้วครับ ที่หรือบางทีสายเราโค้งเราไม่ได้ตึงมันนะไม่ทันมัน
ใช่ ลองนั่งอยู่ตรงนี้งาน งาน
นานตัวใช้ได้แล้ว
โอ้จับได้
สู้แล้ว มาอยู่ข้างหน้าแล้ว
จับได้โอ้ก็
สีดำสู้สู้
ไปดูตัวโอ้โห
ใส่นี่เบบี้ดำ
เอาเอาแล้ว
ดูอะไรวะเขาลงมาทีหลังปุ๊บพับปุ๊บพับเราเราก็ไม่กินวะ <laughs> พี่ดำ
ไปแล้วเหรอ
มันมองหน้าผมอะ มันหัวเราะผมเมื่อกี้ตอนผมหลุดนะ ผมจำผมเห็นแล้ว
โอ้เห็นหน้าหมึกแล้ว
สวยนะพี่ดำน่าใช้ได้ใครอย่างนี้
นะ อืม ดู เมือกเมือกใหญ่แล้ว ไม่ใช่เมือกเลย
เราไม่กิน
อืมใช่เราถือมาปี
ดูหมึกลอยแล้วดูเห็นไหม นั่นหมึกลอยแล้วไป โอ้มันติดเลยต้องปล่อยแล้ว นั่นน่ะ เดี๋ยวพี่เว้น
ตัวใหญ่เหรออืม ไหนแล้วอ่ะ หัวลอยมาแล้ว
ผมจะกดสายกดไม่ได้อยู่เป็นลงอยู่ โอ้จับแน่นเลยรอบนี้
เต็มปากเต็มคำทุกตัว แต่ว่าตัวใหญ่มันต้องมี ต้องมีตัวเล็กมันต้องมีตัวใหญ่
ครับ
ตัวใหญ่บางทีมันไม่ขึ้นมันอยู่
โดนแล้วเนี่ย
ด้านล่าง
ตัวเล็ก
ตัวเล็กแล้ว โอเล่โอเล่เอาไปทางโน้น
น้ำดำยังมีอยู่
มาหาผม
ตัวที่เก้าครับตัวที่เก้า น้ำดำครับหลบน้ำดำก่อนครับ ครับตัวที่สิบครับ number ten ครับ number ten สิบแล้วนะครับ เดี๋ยวครับดูเพื่อนเพื่อนติดเยอะโอ้โหนะครับเห็นนะครับ โอ้โหสีนางฟ้า
เรือหนังปลาลา
นะครับ ตัวที่สิบ จะเรื่องกระเป๋าเป้ พกน้ำกิน เยอะๆและยังมีอีกครับนี่ครับไม่ใช่ว่าทะลึ่งนะครับรองเท้า นะครับต้องเป็นรองเท้ายางนะครับ อ่าครับมีปุ่มไม่มีปุ่ม ดูเอานะครับว่าใครชอบแบบไหน
ตรงนี้ผมดีกว่า
ถุงเท้า ตามผมนะครับ ผมไม่ใส่แต่เนี่ยครับพื้นยาง มันเกาะแน่นกว่าครับเห็นไหมพื้นยางนะครับ เป็นผ้าใบไม่ได้ครับเวลาลื่น
โอ้เลื่อน
อันตรายครับถ้าผ้าใบต้องยี่ห้อดีๆนะครับแต่เนี่ยยางยี่ห้อดีดีครับคู่ละร้อย
ร้อยยี่สิบหาย
เกาะเหนียวครับ อ่า นี่ครับ ตามโปรโปรครับ ไม่ใช่ทะลึ่งนะครับ รองเท้าก็มีส่วนสำคัญครับไว้เกาะหิน ครับ วิวดีไซส์สวย ผ่านเลยตัวนั้น <laughs> มันจับซ้ำแล้วนะหรือเสร็จมันซ้ำต่อนะ ตัวที่สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่ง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 ครับ ไซส์สวย นะครับ ตั้งอย่างนี้ไว้มันก่อนมันกัดผมผม พวกนี้มันกัดเจ็บนะครับอย่าดูว่าไม่กัดเนี่ยครับฟันมัน อยู่ฝั่งนี้ เนี่ยครับผลวันนี้ครับสามคนครับ ดูครับ ใช้ได้เลยครับ โอ้ตัวนี้ดุครับจับผิดแล้วจับอีก ของพี่ดำครับ ใสสวยด้วย ให้กินน้ำครับตอนนี้มันร้อนครับ
เข้ากันเลย
สวยด้วยครับดูครับขนาด เท่ากับขวดโค้ก ลิตรครึ่งเลย
หนึ่งจุดห้าลิตร